Barak-8 ER ถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน เพราะมันถูกพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์สงครามสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามความเร็วสูง ทั้งเครื่องบินรบขีปนาวุธต่อต้านเรือและโดรนหลายรูปแบบจุดเด่นสำคัญของ Barak-8 ER คือระยะยิงที่ไกลขึ้นอย่างชัดเจนจากรุ่นเดิม ทำให้มันสามารถป้องกันเรือหรือพื้นที่สำคัญได้ในระยะไกลกว่าเดิมมาก ช่วยสร้าง Defensive Bubble ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้การตอบสนองภัยคุกคามมีประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกสถานการณ์ เทคโนโลยี Seeker ของ Barak-8 ER ใช้ Active Radar แบบทันสมัยที่สามารถตรวจจับและล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาพการรบที่เต็มไปด้วยการก่อกวนสัญญาณหรือ Electronic Warfare ความสามารถ ECCM ของมันได้รับการปรับปรุงอย่างมากทำให้มันยังคงรักษาการนำวิถีได้แม้ศัตรูพยายามหลอกล่อหรือบิดเบือนสัญญาณก็ตาม จุดนี้เป็นหัวใจสำคัญของระบบป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่ที่ต้องเจอกับภัยคุกคามที่พัฒนามาให้ก่อกวนเรดาร์ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ Barak-8 ER ประสบความสำเร็จในตลาดต่างประเทศ จุดเด่นที่ทำให้ Barak-8 ER แตกต่างจากหลายระบบคือ dual pulse rocket Motor ซึ่งช่วยให้ขีปนาวุธมีแรงขับช่วงท้ายเพื่อใช้ในระยะไกลหรือในสถานการณ์ที่ต้องไล่ตามเป้าหมายที่มีความคล่องตัวสูง เมื่อเป้าหมายพยายามหลบด้วยมุมหักเฉียบหรือ maneuver แบบความเร็วสูงแรงขับเสริมของ Dual Pulse จะทำให้ Barak-8 ER คงอัตราเร่งและยังคงความแม่นยำได้ดี ถือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ระบบนี้โดดเด่นกว่า Short Range Air Defense ทั่วไป โครงสร้างของ Barak-8 ER ได้รับการออกแบบให้ทนต่อความร้อน ความดันและแรงสั่นสะเทือนขององค์การยิงจาก Vertical Launch System หรือ VLS แบบทันสมัยการยิงในแนวดิ่งช่วยให้เรือรบสามารถตอบสนองได้รวดเร็วขึ้นมากเพราะไม่ต้องหันแท่นยิงตามทิศศัตรูทำให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามหลายทิศทางพร้อมกันได้ เป็นระบบที่เหมาะกับเรือรบทุกขนาดตั้งแต่คอร์เวตเต้ ฟริเกตไปจนถึงเดสตรอยเยอร์ ความสามารถ All Weather ของ Barak-8 ER เป็นอีกข้อเด่นที่หลายประเทศเลือกใช้งาน แม้ในหมอกฝนหนักหรือทะเลมีเมฆต่ำ ระบบเรดาร์รุ่นใหม่ยังคงตรวจจับเป้าหมายได้ Barak-8 ER สามารถใช้ร่วมกับเรดาร์เช่น MF Star หรือระบบเรดาร์หลายชนิดที่มุมตรวจจับระดับ 360 องศาทำให้มันสามารถสร้างภาพสถานการณ์ทางอากาศแบบครบวงจรทั้งใกล้และไกล นอกจากนี้ตัวขีปนาวุธยังสามารถรับคำสั่งอัปเดตข้อมูลเป้าหมายจากเรือแบบ Data Link ระหว่างบินทำให้มันปรับเส้นทางกลางอากาศเพื่อตามเป้าหมายได้แม้ศัตรูเปลี่ยนทิศทางกระทันหัน Barak-8 ER ยังถูกออกแบบมาเพื่อต้านขีปนาวุธความเร็วสูงที่ใช้เทคโนโลยี Sea Skimming บินต่ำระดับผิวน้ำการรับมือเป้าหมายลักษณะนี้ถือว่ายากที่สุดแบบหนึ่งของระบบป้องกันทางอากาศ เพราะเรดาร์ต้องจับเป้าหมายเล็กๆที่เคลื่อนที่เร็วมากท่ามกลางคลื่นทะเลที่สะท้อนสัญญาณ แต่ Barak-8 ER สามารถตอบสนองได้ดีด้วย seeker ที่มีความไวสูงและระบบควบคุมอากาศแบบอัจฉริยะ การตอบสนองรวดเร็วระดับเสี้ยววินาทีคือสิ่งที่ระบบนี้ถูกออกแบบมาสำหรับสถานการณ์จริง ระบบ guidance ของ Barak-8 ER ทำงานแบบ Active Homing ช่วงท้าย ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการโจมตีโดนเป้าหมายแม้ในสถานการณ์ที่เป้าหมายพยายามหลบแบบ Extreme Maneuver ความสามารถ Hit to Kill ระดับสูงของมันทำให้สามารถป้องกันภัยทางอากาศได้ในระดับที่หลายประเทศมองว่าน่าเชื่อถือและคุ้มค่าสำหรับงบประมาณปัจจุบัน นอกจากนี้มุมโจมตี Wide Angle ของ Seeker ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายที่บินเฉียงหรือบินมุมต่ำได้ดีกว่าระบบรุ่นเก่า Barak-8 ER ยังมีชื่อเสียงอย่างมากในความยืดหยุ่นของมัน เพราะมันสามารถติดตั้งได้บนเรือหลายรุ่นแม้เรือจะถูกสร้างมาคนละยุค เนื่องจากโมดูล VLS ของระบบนี้ถูกออกแบบให้มีขนาดไม่ใหญ่เกินไป ทำให้ไม่ต้องปรับโครงสร้างเรือมาก สิ่งนี้ช่วยประหยัดงบของกองทัพเรือและลดเวลาในการติดตั้ง ถือเป็นระบบที่ตอบโจทย์ประเทศที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถโดยไม่ลงทุนเรือใหม่ทั้งหมด ด้านความน่าเชื่อถือ Barak-8 ER ผ่านการทดสอบจริงหลายครั้งและมีประวัติการใช้งานที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในการรับมือภัยคุกคามหลากหลายแบบในพื้นที่เสี่ยงทะเลลึก ความสำเร็จเหล่านี้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในระบบที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตลาด Air and Missile Defense ระดับโลกปัจจุบันมันถูกนำไปใช้งานทั้งบนเรือรบและแพลตฟอร์มภาคพื้นดินในบางพื้นที่ ความสามารถที่ครอบคลุมทั้งระยะไกล ความเร็วและความแม่นยำทำให้มันเป็นระบบที่สมดุลอย่างมาก ความเร็วของ Barak-8 ER อยู่ในระดับซูเปอร์โซนิกทำให้มันไล่ตามเป้าหมายที่มีความเร็วสูงอย่าง Anti-Ship Missile ได้ดีมากและระยะยิงที่เพิ่มขึ้นช่วยให้สามารถป้องกันเรือก่อนที่ศัตรูจะเข้าถึงระยะยิงของตนเองได้ ระบบนี้จึงช่วยสร้างชั้นป้องกันทั้ง short range และ medium range ภายในลูกเดียวซึ่งเป็นจุดขายสำคัญมากในยุคสงครามสมัยใหม่ ด้วยเทคโนโลยี Integrated Radar Advanced Seeker Dual Pulse Motor และ Vertical Launch ระบบ Barak-8 ER ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับกองทัพเรือยุคใหม่ที่ต้องการระบบที่ทนทาน ติดตั้งง่ายและมีประสิทธิภาพสูงความสามารถในการรับมือหลายภัยคุกคามพร้อมกันแบบ multi-target ทำให้มันเป็นระบบที่ตอบโจทย์ในสถานการณ์ที่ความเร็ว การตอบสนองและความแม่นยำคือหัวใจขององค์การรอดชีวิตของเรือรบ